สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจซี Channel มื้อนี้กับวันพุธที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้ก็มี FC เพิ่นโทรมาอยากให้แนวทางทั้งช่องเจซี Channel ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณพ่อเพิ่นเคยให้แนวทางทั้งช่องใหญ่ๆถืกมาแล้ว ยอดวิวหลักแสนคุณพ่อบอกค่ะ เลขวิ่งเพิ่นหมดปีเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยหลุดเด้ค่ะ แต่จับคู่กะมีหลุดแน่อยู่ค่ะ หลุดงวดหนึ่งกะเข้าสี่ห้างวดกะหลุด แล้วก็มาเข้าต่อจังซี้ค่ะ แอดมินกะ แล้วก็เลขเพิ่นก็บ่หลายหางค่ะท่านผู้ชม เป็นตรงบ่ต้องกลับ ถ้ากลับถือว่าผิดเพิ่นบอกค่ะ แอดมินก็เลยอยากนำเสนอค่ะแอดมินขอขอบพระคุณพ่อที่ให้แนวทางมาลงทางช่องเจสิ Channel ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยค่ะ ที่ขาดบ่ได้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจสิ Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปเบิ่งเลขของคุณพ่อ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขที่แอดมินลงไปแล้ว EP ที่ 90 ค่ะเซียนเลขล่างค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันเพิ่นกับเขาให้ 87 ออกตัวกลับ 78 ให้ 19 ออก 91 เนาะค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาที่หลัก10ล่าง 703 หลักหน่วยล่าง 913 จับคู่กับ 79 71 73 09 01 03 39 31 33 ค่ะล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องไปขึ้นบนค่ะเนี่ย แต่ว่างวดว่าหันเพิ่นกับบนเพิ่นกับเข่าอยู่ได้ละค่ะ เอาแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเนาะค่ะเอาค่ะเซียนสมุทรปราการค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นว่าท่านได้เคยหลุดจักเทื่อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้วิ่งบนล่าง7กับ8ค่ะ6เพิ่นให้หลักร้อย จับคู่07 08 17 18เน้น07กับ08ค่ะท่านผู้ชมเอาวงกลมค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะเซียนสมุทรปราการ จับคู่เพิ่นกับเข่าอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นทันได้เคยหลุดจากเถื่อนี่แม่ค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นประจำวัน วันศุกร์แม่ค่ะท่านผู้ชมเอาว่างหันออกวันศุกร์เนาะค่ะนะออก78ค่ะ478แอดมินเคยลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วเด้ค่ะเลขประจำวันนี่ EP 2ค่ะเบิ่งได้ตลอดปีค่ะท่านผู้ชมเขาคักเขาแนวเขาฮอด3โตพุ่นนะคะท่านผู้ชมข้างบนเอา นี่ก็เป็นเลขเด่นประจำวันค่ะ ออกวันศุกร์ไหมคะท่านผู้ชมเห็นบ่นั่นนะคะเบิ่งวันศุกร์เด้อค่ะ478อัน3แถวล่างนะคะ เอา งวดนี้ออกวันเสาร์สิเป็น569บ่ค่ะท่านผู้ชมเอา แคปหน้าจอใส่ได้ตลอดปีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขกำลังวันค่ะท่านผู้ชม บางหันออกวันศุกร์กับ278มันออก78เนาะค่ะ มื้อนี้ออกวันเสาร์กับมี1มี6มี2ค่ะเอา แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมใส่ได้ตลอด ใส่ได้ตลอดปีค่ะเอา งวดนี้วันเสาร์เลขเด่นประจำวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะเอา ว่ามันสิเข้าบ่ เนาะค่ะ เซียนจันทบุรีให้วิ่งที่6หลัก10ค่ะท่านผู้ชมก็เห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นเข้ามา2งวดแล้วเนาะค่ะ งวดแรกเพิ่นให้16สิงหานั้นเพิ่นให้8หลัก10เนาะค่ะ1กันยาเพิ่นให้7หลัก10งวดนี้16กันยาเพิ่นให้วิ่งที่6ค่ะเอาว่าเซียน คุณพ่อท้องดีค่ะ เพิ่นอยู่สารคาม เพิ่นโทรมามื้อเช้านี่เนาะค่ะอยาก ให้แนวทางทั้งช่องค่ะ กะเพิ่นให้วิ่งบนล่างเนาะค่ะ1กับ2ค่ะ อันปักหลักเพิ่น1 2 3ค่ะจับคู่2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 1 4 1 7 1 8เพิ่นวงกลมเน้นให้ที่2 7 3 7 1 4กับ1 7เพิ่นเน้น4หางค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นนี่ก็คือว่าเล่นบนเล่นล่างค่ะแล้วก็บ่ต้องกลับค่ะท่านผู้ชมน่าสนใจมองนี่ล่ะ มันบ่หลายหางเนาะค่ะค่ะเอา เลือกเบิ่งถูกใจบ่เพิ่นว่าเพิ่นเคยไปออกช่องใหญ่ ยอดวิวเพิ่นได้หลักแสนหลัก200,000ค่ะท่านผู้ชมเพิ่น เลยเซาไห้มา หลายงวดแล้วค่ะหลายเดือนแล้วเพิ่นพอดีเพิ่นเปิดเจอทั้งช่องเพิ่นก็อยาก มาดันช่องให้โด่งให้ดังเพิ่นว่าเอาก็เลยเปิดโตคุณพ่อเลยเพิ่นก็มีประสบการณ์ว่า ปีนี้เลขเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดค่ะเมื่อปี66ค่ะ เอาท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ่งไปสะก่อนเนาะค่ะมักนำคุณพ่อบ่ เพิ่นเปิดตัวเทื่อแรกกับเบิ่งเพิ่นไปก่อนว่าเพิ่นสิ แม่นบ่ เนาะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม มักนำคุณพ่อบ่ค่ะตัวเลขค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านจังว่าเนาะค่ะ ตัวเลขทุกโตก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะท่านผู้ชม แอดมินกะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยา พ.ศ. 2566 ค่ะ สวัสดีค่ะ